แล้วมันก็จะเน่าไปมันมันจะเน่า
อือหือ โอเค
พี่ได้พูดไม่รู้เรื่องนะ
<laughs>
โอ้โห
เขาพูดภาษาอีสาน อืม แต่ไปเล่นน้ำไป
ที่ สิบบาทเองนะคะ
ร้านเปิดแล้วครับ
เก่งมากเก่งมาก <laughs> พี่เขาชอบมัน
จะไปทานถึงแว่นหรือพอแล้วนะ สวัสดีครับเชิญครับเอาขายหน่อย
มาเลยขายเลย
present หน่อย
<laughs> พี่มา
เลือกได้เลย
เลือกได้เลยครับ <laughs> ดังๆหน่อย
ยี่สิบบาท
เออ ยี่สิบบาทครับ อ่าไปรับตังค์พี่ภูมิพร้อมก็ได้
จัดจัดเอากระทงมาไว้ข้างหน้าหน่อย จัดหน่อย เอามาเติมมาเติม
<laughs>
พร้อมจัดดีเอามาไว้ข้างหน้าให้มันโดนไฟสวยๆ
ด้านหลัง
โอเคครับ
ต้องให้มันตรงก่อน
พร้อมมันกล้าเนาะ <laughs>
แล้ว
น้องมันกล้าไม่อาย
ก็ แล้วอันนี้ก็อยู่นี่
อืม
ถูกแล้ว
ยังไง
ไม่
<laughs>
อันนั้นมันไม่ตรงอันนี้มี กระทงยี่สิบบาท
เออ
สวัสดีค่ะวันนี้มีกระทงแค่ยี่สิบบาท
อืม <laughs> อืม
ถ้าเอาอีกอันจิ้งเข้าไปมันจะดับใช่ไหมล่ะ
มันจะต่อกันเหมือนธูป
แม่ไม่ได้เอาเทียนมาฮะถ้ามีเทียนนี่สว่าง เดี๋ยวเทียนที่จำบ้านเราเลยนะวันหลังนะนะ เอาเร็วเร็วขายหน่อยขายของหน่อย
กระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะกระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะ
เหมือนอัดเสียงมาเลย
กระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะ
เก่งสุด
แค่ยี่สิบบาทเองนะคะกระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเอง
พอก่อนลูกไม่มีคนเดินมา <laughs> พูด มีคนเดินแค่พูดนะ อืม
แค่ยี่สิบบาทเอง
เก่งมากจะหมดแล้วนี่
แค่ยี่สิบบาท กระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะกระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะกระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะ
อืม
กระทงค่ะแค่ยี่สิบบาท
เก่งมากค่ะ
โอ้ได้ให้พี่พูดบ้างคุณพูดแล้ว
<laughs>
กระทงค่ะ สิบบาท กระทงค่ะ
ช้าๆลูกช้า
นะคะกระทงค่ะ สิบบาทเองนะคะ แค่ยี่สิบบาทเองนะคะกระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะกระทงค่ะแค่ยี่สิบบาทเองนะคะ
ๆครับกระทงครับหรือกระทงคะ ฮะ
แค่ยี่สิบบาทเองนะคะ
ครับ